ในอดีตยุครัตนโกสินทร์ตอนกลาง นักเลงหัวไม้เป็นชายชาตรีประเภทหนึ่ง ที่นิยมท่องเที่ยวไปยังต่างถิ่น โดยมีเลือดนักสู้เข้มข้นเป็นพิเศษ ปกติจะพกพาไม้ตะพดเอาไว้ป้องกันตนเอง แต่ถ้าพบเห็นคนอ่อนแอถูกพวกอันธพาลข่มเหงรังแก จะเข้าต่อสู้ขับไล่อันธพาลด้วยการใช้หัวไม้ตะพดทุบตีไม่เลือกที่ บรรดาชาวบ้านที่พบเห็นจึงเรียกบุคคลเหล่านั้นว่า นักเลงหัวไม้ตามภาพที่ตนมองเห็น นักเลงไม้ตะพดสมัยก่อน หากมีเหตุให้ต้องปะทะกัน โดยไม่เคยมีเรื่องเจ็บแค้นหรือผูกพยาบาท เพียงแต่ขัดเคืองกันด้วยเหตุเฉพาะหน้า นักเลงกับนักเลงจะไม่ตีกันถึงขั้นล้มตาย จะเลือกตีตามลำตัว แขน ขา หรือข้อเท้า ให้บาดเจ็บ